กับผมนายชวิตสุรราชนะครับผู้จัดการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่3นะครับ สำหรับสำนักงานชลประทานที่3นะครับมีหน้าที่รับผิดชอบในเขตจังหวัดนะครับอุตรดิตถ์พิษณุโลก พิจิตรและนครสวรรค์นะครับในส่วน บริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษานะครับมีหน้าที่ในการบริหารจัดการน้ำนะครับ ทั้งช่วงฤดูฝนและช่วงฤดูแล้งนะครับทั้งส่งน้ำนะครับและก็บรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ในเขตสำนักงานชลประทานที่3โครงการ บางระกำโมเดลนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการน้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่3นะครับในความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำบำรุงรักษายมน่านนะครับโครงการนี้นะครับ จะเป็นแหล่งน้ำที่เป็นช่วยในการหน่วงน้ำในพื้นที่นะครับ ที่ ต้องระบายน้ำส่วนเกินจากแม่น้ำยมนะครับ ที่เพื่อไม่ให้ไหลผ่านจังหวัดสุโขทัยมากกว่าเกินที่กำหนดนะครับอยู่ที่ประมาณ510 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในเขตชุมชนนะครับในส่วนนี้ที่ส่วนเกินนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับมีฝนตกช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 นะครับจนก็เกิดอุทกภัยนะครับมีปริมาณมวลน้ำหลากจาก จังหวัดแพร่ไหลลงมานะครับ ผ่านอำเภอ2อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับศรีสัชนาลัยและก็ไหลลงเรื่อยมาจนถึงสวรรคโลกครับสวรรคโลกจะมีจุดที่ ผันน้ำนะครับจากคลอง6บาทนะครับเป็นส่วนที่ผันน้ำ เข้าเป็นสายหลักที่จากคลอง6บาทนะครับเข้าไปสู่แม่น้ำยมสายเก่าอีกส่วนหนึ่งก็เป็นคลองผันน้ำ สวรรคโลกพิชัยหรือคลองผันน้ำยมน่านนะครับนี้จะผันน้ำจาก เขตสวรรคโลกลงสู่ปลายทางที่พิชัยนะครับ สองสายหลักนี้นะครับสายแรกก็คือคลองผันน้ำสวรรคโลกพิชัยจะระบายน้ำได้ ไม่เกิน100 ลูกบาศก์เมตรนะครับสายที่2คือแม่น้ำยมนะครับแม่น้ำยมสายเก่าสามารถระบายน้ำได้ประมาณ150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับสายหลักนี้นะครับที่จะลงสู่โครงการบางระกำโมเดลนะครับแล้วก็ ในอุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ย สายหลักของแม่น้ำยมสายเก่าเนี่ยระบายน้ำถึงประมาณ250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เข้ามาในพื้นที่นะครับส่งผลให้ ต้องมีการนะครับ ระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งบางระกำนะครับปัจจุบัน มีสามารถเก็บกักได้อยู่ที่ประมาณ 177 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพิ่มจากเมื่อวานนี้ประมาณ 18 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับจะเป็นน้ำส่วนเกินที่เราช่วยผันน้ำ หลากไม่ให้เข้าท่วม จังหวัดสุโขทัยนะครับและในการช่วย ทยอยนะครับไม่ให้ระบายน้ำไม่ให้เกินศักยภาพของแม่น้ำยมคือประมาณ 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีบริเวณอำเภอบางระกำนะครับและก็ทยอย ไล่น้ำนะครับไม่ให้เข้าท่วมพื้นที่ของอำเภอสามงามและอำเภอโพทับช้างอยู่ที่พื้นที่ด้านท้าย สำหรับประโยชน์ของโครงการบางระกำโมเดลนะครับสามารถที่จะหน่วงน้ำและก็ช่วยเหลือบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ จังหวัด พิษณุโลกในเขตอำเภอบางระกำนะครับจังหวัดพรหมพิรามในเขต จังหวัดพิษณุโลกและก็ สามารถหน่วงน้ำป้องกันในเขตจังหวัดพิจิตรได้ประมาณ 3 อำเภอด้วยกันนะครับทั้งอำเภอสามงามอำเภอเมืองนะครับและก็อำเภอโพประทับช้าง และยังประโยชน์ในการพื้นที่ด้านท้ายที่สามารถที่จะ ระบายน้ำไม่ให้น้ำสมทบกับแม่น้ำน่านนะครับในการล้นคันและท่วมพื้นที่เกษตรกรและพื้นที่ชุมชนในเขตลุ่มแม่น้ำลุ่มน้ำน่านในลำน้ำน่านในเขตอำเภอชุมแสงและก็ใน ลงสู่เจ้าพระยาต่อไปครับ